เบสุขสุคนบว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะก็ได้ข่าวซุ่อซ่องแม่น้องปามี่เนาะยินดีตอนหับพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสุคนเด้อแม่น้องปามีื้อนี่ก็ได้เดินทางมาบ้านคุกปวายมาหาสาวโสดคือเก้าพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าสาวโสดเพิ่นกะยงังเปิ่นกำลังตัดมันบอกตัดมันอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เห็นออกละลายช่องแล้วก่โอเคบรเว้าลายน้องพนมีพี่น้องเข้าไปโอบไปลุ่มกับสาวโสดเพิ่นเลยว่าเพิ่นเป็นผู้สาวหรือเป็นแม่ห้างหรือเป็นใหม่ใหม่เฮากันยังโบห้เนาะโอเคเข้าไปโอบไปลุ่มกับเพิ่นเลยเนาะอ้าวโอเคสบายดีโดยเนะ เปิ trouve, maison, Catholic, ่นเห็ดอยังเปิ่นคนดุคนมันแนวนี้แล้วมากับพ่อเปิ่นเห็ดเบี้ยงอย่านพอดีเนาะขออนุญาตถามเนาะเขามาโดยที่ว่าเพิ่นกกำลังเห็ดเวียกอยู่ก็ขออนุญาตถามอีกคือกล่าวว่าเพิ่นอายุจะปีเนาะสามสิบบ่ซื้อจอยเป็นยังไงตอนนี้เออปัจจุบันเป็ดมัน หอมนปี้นอสเสมยหอมแห้งหอมมันคิ้วเขาก็ดีโอ้มันมันมันมุนเบือดซี่ีนแป้ว่าคายได้มนเว้ยบอสคลายได้โลเัยคลายเชิบมันสีพันหาโอ้เมนเมนทางนองไปเมืองจเเ็็เกิดติดขายอยู่ว่าเออซื้อมันแห่งเด้อโลซีพันหาแต่มันเปียกโลสองพันบอกทีว่านี้เลยนะ ลองัเาพิ่นเป็นผู้สาวบ้เหาหรือวาผู้สาวเป็นจังไดเป็นผู้สาวยังบอท่านมีครอบครัวหรือว่าจังไดมีแล้วเป็นหม่ใหม่ว่าสั้นช่ไหอเป็นสาวใหม่ๆค่ะนะโดยอ้าคัวเอ้ยเสียได้เจ็ดปีเลยโอ้โ เพิ่นเสียสองสามเดือนในลูกจัะคนนะจ๊นลูกสองคน่วยไงคือทั้งเอื้อยนี่ก็ขาดตาลักคือพัวเนาะเนาะขาดภูหาเงินหาข้ามไฮไ้คือตะเก่าเนาะอันนี้กันแรกคือเอื้อยเพิ่นนี่กอะมีลูกเบื่อลูกสองคนหน่อยผู้น้อยจัจักปี้ภู้น้อยหนักเดินแทนลูกยังน้อยอยู่เนาะวันนี้ลูกเพิ่นก็ยังน้อยวันนี้ จากไครสี er, หาลืนเลี้ยงลูกเลี้เต่าก็คือสร้างผนเองก็เลยอ่าต้องเข็น nah, ไ้เข like ็นน้ำเป็นมุอะไรวเข็นไฮน้แล้วก็บตะกอนมันแล้วก็ไบคลายเปื่อเลี้ยงลูกต่อไปซื้อนมซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะได้อะไรวะใช่ไหมเนาะเดี๋ยวเป็นอะไรเอยเผิ่อนี่ก็เป็นเมดเองเดียวเลยขาดชาวลักก็คือผัวฮันแล้วเนาะผู้ที่อยู่เคยภาษาภาษาหาเงินหากำให้ใดเพิ่นอ่าคอยหยาถามเะไรเนาะ คนเป็นยังวดเสียเลยนเป็นโรคยังนโรคตับคนตับคนเป็นตับจ้ะอืมนเป็นมาโดนติเบ่อเโดนี่มันตรงเดือนเนี่ยลไปแ่โฉงการก็ล้มไปเลยอโดยโดยโดยวยงกับคนเป็นเป็นวัก่เพศตับนี่กับคนเป็นไวนอกวัยเงานักทางมะฮ่อ่า บุคลำบอหรือว่าจังไรเ่ากันยมุฮูเนาะกูไปสาเหตุจงเป็นลูกตับนี่จ้ะก็ขออ่าแสดงความเสียใจน้ำเอื้อกันเนาะที่ว่าได้เสียอ่าขู่ชีวิตก็คือพัวเพิ่นนั่นแหละที่ว่าได้จากกิจเพิ่อนนั่เนาะเพิ่นจากลรกนี่คือลูกหนาเพิ่นกะไปบนดีแล้วท่านท่างเขาในการมีแต่เหตุอ่าบุญชงไปหาเพิ่นกิจสู้ๆเป็นกำลังใจให้ทางเอืงยเพิ่นเนี่ยทางเอืงยเพิ่นกะป้าที่จะดุมันเลยเด้ดเลย มันกับจักอียังเอื่อยสีบุปผอนบอกดูว่าสีอ็ดให้มันแล้วก่อนมันแล้วนี่นะอันนี้เานะเาะต้องตั้งใจเห็ดต้องตั้งใจเหนื่อยเป็นกับเอื่อยนี่กะอา่าอยู่กับพ่อแม่บ่ตอนนี้ดูว่าอยู่ืนตัวเองอยู่กับน้ำพ่อแม่เป็ห่เห็ดหน้าได้เจอเอยไปเห็ดไปเห็ดจ้ะ หน้าก oh, mm ับ hmm พ่อสาวเผายิ่นะโอ้พ่อเป็นอายุไลเนี่ยเป็นทางหนองเฮ็ดเัรอได้หกสิบเดหกสิบปีคู่เห็ดเนี่ยเผามาอันเ้างโบเฮ็ดเห็นจะคุยเห็ดยังไดเออเนาะเอ้าแหละอันเจ้านะโบมีพี่มีน้องเลยว่ามีมีเอื้อยนี่กมันมากคือทำใหญ่กัน โดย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 มีก็คือว่าอะไรเนาะเพื่อนไคเพื่อนเล่าว่าฉันเนัาะองันเดย์ฝืนไปเพื่อนเพื่อนคือทังเอื้ยนี่เป็นคนเลี้ยงโคเลี้ยงแม่เป็นวะอันเดย์แบบฝืนเป็นคนเลี้ยงโคเลี้ยงแม่ัดพ่อเฝืนก็ยังมาอันเมยอันขอโทษท่านวะพอฝืนก็ยังมาเสียนะเราก็ต้องรินนนต่อไปหน่อยเนาะกระทามาคือเอื้ยนี่มีอ่าหลังจากที่แบบพอแต่จากไปแล้วนี่เลยกันอยากสิคิดอยากสิหาคนมาดูแลบ่อยากมีคนโอบคนนมอยู่บ่ตอนนี้ ลมกับลมไปก้นแต่เราเงาเลยมีก้อนนะบ่อยยังได้บ่อยยังไงก็คือทางเอื้อยเพือนี่กระทำ่าโอ้ลมกับโอ้ลมได้จะถ้ายทำมาผูกปับเอาลมมากะยังบ่พร้อมเลยเนาะอีกอย่างกระบุนตัวกับยังทันในเหือเนาะก็คือเห็ดในปีนี้บ่กเดือนสี่เดือนสี่โอ้ก็เดือนสี่ห้องใช่เนาะก็อีกบ่ดบดปัญใดบัลลังกะโดยก็คือทางเอื้อยเพือนนี่กะ สีเหตดบุญทัวกรคือแบบว่าไฟชีว่ามาอยากมาโอ้ลงกับเอื้อเพื่อนนี่กะต้องแบบว่าเบิ่งดูใจกันก่อนเออเนาะขยังโอ้ลงกันก่อนหน้าจังไปเนาะในห้าส่วนว่ามัวเปนจีว่าเห็นหน้ากันแล้วมันสิล้มกัอันปรับเอาการโหลดมันกลับเป็นแป๊บมาได้เนาะเอากต่ต่างคนเดี๋ยวถทางเอื้อนี่คันว่าสีเอานี่สีเอาอีกนะสีเปิดใจเอาอีกนี่เอาคนทางใดหนุ่มไทยเรือหนุ่มลาว ใจเอื้อยนี่ยังงงอู่เลยเนาะหรือว่าทางใดก็ได้บ่ทางใดก็ขอแต่เพิ่นขับได้จริงที่เราเป็นเนาะกับเพิ่อนคันว่าเอาเนี่คือเสีเอาอยู่ทยเท่าไรเอื้อยคนชิบละหรือว่าเสียชิบลงมาหรือว่าเสียชิบขึ้นไปเนาะคันสมมติว่าใคาเสีเอาหาชิบพวกชิบนี้มันก็เป็นไปพอได้เลยเนาะเพราะว่าคือเอือ้อยนี่เป็นคนสูงชีวิตเนาะ เห็ดไเห็ดหน้าบัจักอันสิหายูากินเนเอาปัดออามาอายุลายหาหกสิบปัดเติมนเนี่เห็ดเบเห็ดงานบราณน้ำพรอยากปัดเหอยเนาะกเห็ดหน้าเนาะแมนกับปุ้ตี้เออเอเวอเฟิรนนะโอเลนแมนและอรโอ้โดโดดักรหนาเห็ดที่ใจทางครอบครัวเอื้อรเฟินเนาะครอบรัวเยงเอินกะจะสิวจัาไดจะสิหาเงินอะไรเนี่ยเอื้อเคยไปหาเงินอยู่เไอย ไปไปอยู่แต่ตอนนี้หลังจากตัวเสียไปกับตัวตัวเสียแล้วก็เลยไม่ได้ไปกับไม่ได้ใส่หยิบยางลูกไปยังน้อยจริงจริงเนาะแมนเมนคือเมนคือว่าอยู่ไรตืกเมันบ่แม่เจ้ากับแล้วเสีเอาร้านไห้กันจะคิดใังไหมเนาะอันดียโดยโดยโดยเม่กับบอสบายแน่จงมาผัดคือทางอันพอเปิดอยู่ไรแน่เมันก็มีปัญหาตัวนี้แหละดูเบื่อเชี่ยวหมดหรือว่าจังได้ เดีนเต็มสอบนี่เลยบอกอตักเลยเนาะแม่คนเห็นแล้วนจะมีแตเอาไปขายเนี่ยอยู่้ันดอกของหน้าขเลยเนาะไปเห็ดยังมีแต่เหน้าเห็ดมันเห็ดหน้าหล้วกาฮกพาเียดขายหัวซันเนาะทานมาฮักเห็ดไปนี่ไปแล้วอ่สามีอ่จะได้ดุงไงก็ไปจังหาเงินหาครับเนาะการคือตังเงินเพิ่จะเอาหายได้บพาะ แต่น้องสิอามนี่พี่น้องเฮาก็เลยเพิ่นได้เพิ่นจะฮู้ว่าทางน้องจะจักสิเอาลูกไปไสอั่นเค้าก็ข้ามาเห็นว่าทางน้องนี่ก็บ่มีเงินีค่ขาดเื่อเงินเื่อค่เนาะ่นาสมกกนั้นเนาะเพิ่นก็เลยว่าสิให้เอ่อทางอันน้องนี่ไปหาเงินรมลานเพิ่นกีเอา ลูกขอ้งน้องสากันอีกอ้เิ่นกิดจักสิว่าจด้ใจเสือเ่นอยขนาดนักขอไปจห้น้องได้น้องนี่ออสแล้วนเฮ็ดบุญเฮ็ดริแล้วก็สิไปไทยมาสันันเอาไง้นโดนโดนหัใจเอกินเ้ากินหน้าแล้วบ่มันเองะกินยังเอยมันไม่ตามมโอ้กินเ้าแกงน้นกระตามหอ ยังวานะบ้านเมืองเราจะสิกินยังเมื่อถังแกงเราไม่กะชุดชเลยเนาะมันอกาแซบอาหารพื้นบ้านขัมาคุงเป็นอีกเอกอ่าเอกเกาะเป็นสัญลักนะเอกกระหลักกองอันลาเขาเลยมากินตำแกงเรไม่เนาะเมนตำแกงเราไม่ถ้กเอยบอกไปหาถ้าเอืยบอกไปหาเราไม่หาเองไม่ท่หาเดยหาเราไม่บงบอกตัวทางนองของ่เวนี้บ้าน อยู่เรือนหนกันโอ้พ <ie> สุมืมอนนี่มันกำลังสุม่มจีได้ยังไยเนอะอันนี้ในลายโปสคลในลในหนอยโปรีแกงอ่ะเนาะปีนี้ก็ได้เขาลายบปปีนี้เยอเันนี้กเจ็ดสิ่ันโองอะไะปันกันคนละตัโอ้ันกันว่าันมัเขาปกินยืมขาเมื่อกใช่เขา เขากับบุคคลกินแน่เด่ค oh, ือทั้งลูกเอ้ยนี่กินนมเอ้ยเองหมือก่ากินนมไปน้ำซื้อโกนึงอ้วนดิกระเที่ว่ากล่องหนึ่งตอนเดี๋ยวนี่เลยเซนจังหพันกล่องหนึ่งในแจกหมื่เอยกรโดนดออกล่องหนึ่งก็ยอะกว่าจนั้นเรากินบักเต้าจาลหมื่นนะละลายแล้วเอลายเต้าล้วโดยโดยโด ข้ากาเนาะกับเพื่นกระทงเอื่อยแต่เป็นเม่หมายลูกติดเรั้นๆเนาะลูกเพื่อนก็ลูกสองคนเลาถาว่าทางเสมอเองเนาะกับโคบอลผูใหญ่ใจบุญเนาะถาเพื่อนจยากประกอบส่วนหรือว่าอะจอยเรือทางเอื่อยเพื่อนเนาะทางเอื่อยเพื่อนถาวรชื่อว่าสะอาดเอื่อยจอยเนาะถาเพื่อนจะประกอบส่วนจะกหายทางอาพิมเาเนาะหรือว่าทางเมอเป็นสะพานบุญหาทางเอื่อยเพื่อนนี่ก็มาติดต่อมาได้เนาะะกับเป็นสะานบุญหทางเอือยเพืน ก็ต่างกันนะครก็เป็นไัวตัวเนึ่งอย่างเงี้ยเนาะเราทางเลไทา้งวิทย์จะได้ถ่ายทำมันก็กเป็นเคลแรกแน่เนาะเ<โ>ลที่ว่าได้มาถ่ายทำตัวเอยเป็นมโอนี้ิกะสู้ๆเอ้ยหนูเป็นกำลังใจให้เนาะแม่ยคนเฮาก็อยากให้ใครเป็นแบบนี้อยู่จ้ะชีวิตนี้เนาะกะ <โล S 2> มันคนเฮาเลือกเกไม่เนาะเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นเรื่องของธรรมชาต,ติเราเป็นแคต้องแม่ยเราก็สู้ๆเอ้ยเป็นกำลังใจให้ เลยจะหน่ยอยก็ผ่านไปดอกคนเฮามันยิว่าจะไหนเนาะอีตอนเอือยคนดิเปิดัวเนือยปูนเชียจากปีเอนือยเช้าหกีเ้าหกีอ้ยังอนหออนุ่นนนนนหน่อยแมน <EN. S 2> <ม EN. S 1> คนไปควกาลังส่างกับังซ้าวัซาเหือยเนาะแมนเปควกกาลังสีฮาาลุกฮารเมียาฮาละแต่คนก็ได้เป็นเบนีก่อนคือเราผัดสามสิบแมนเรานี่เป็นเอนือยเอนือยัวเราอีกแมเนื่อยเลปีวันรังซ่น่อ ยาดอกเดงกายาเลยเนาะก็คือเป็นมกเนาะเน่ยก็คือเป็นอ่าตอนนี้เป็นเปิดใจครับก็คือว่าสี่สิบสามสิบลงมานี่แหละเป็นเกษตรว่าชนิดเนาะแดงไดก้ตาเมยกกสบแดงพอโตเมื่อก่อนเนาะคับขอบพระสุสุเอเดอร์เมื่อนานเมื่อนานลงก็ทีมาเย็นยามใหม่โฟกัสสบายดีสบายดีสบายดี